ซึ่งทางด้านของศูนย์บริหารการทะเบียนภาค ห้า สาขาจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมกับเทศบาลนครเชียงใหม่ ไปออกบริการทำบัตรประชาชนให้กับผู้ป่วยติดเตียงและผู้สูงอายุที่บ้านพักคนชรา ก็พบว่าบางรายนะครับบัตรประชาชนนั้นหมดอายุนานนับ สิบห้า ปีครับ นายบุญยฤทธิ์นิปวนิชหัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาค ห้า สาขาจังหวัดเชียงใหม่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลนครเชียงใหม่ลงพื้นที่ให้บริการทำบัตรประชาชนกับผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงสถานรับดูแลผู้สูงอายุในชุมชนเชียงใหม่แลนด์อำเภอเมืองเชียงใหม่ โดยลงพื้นที่ออกให้บริการ เจ็ด ราย ซึ่งปัจจุบันพบว่าผู้สูงอายุจำนวนมากส่วนใหญ่มีปัญหาด้านสุขภาพ ไม่สะดวกที่จะออกจากบ้านทำให้คนกลุ่มนี้เสียสิทธิ์ไม่ได้รับสวัสดิการต่างๆจากภาครัฐในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีผู้ร้องขอรับบริการ สิบ อำเภอ อำเภอละ สิบถึงสิบสอง ราย โดยทางเจ้าหน้าที่จะให้บริการอำเภอละ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ บางพื้นที่นั้นทุรกันดารและไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถให้บริการได้ ซึ่งแต่ละวันก็จะสามารถให้บริการเฉลี่ยวันละ ห้าถึงเจ็ด รายเท่านั้นนะครับ เนื่องจากวัสดุและเครื่องมือนั้นมีจำกัดครับ
ขณะที่นางเบญจมาศแผ่นทองครับญาติผู้ป่วยติดเตียงรายหนึ่งได้เผยนะครับว่ารู้สึกดีใจที่เจ้าหน้าที่มาทำบัตรประจำตัวประชาชนให้กับสามีถึงที่เนื่องจากมีความจำเป็นด้านสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลซึ่งล่าสุดครับได้ไปติดต่อขอรับเงินจากโครงการของรัฐแต่พบปัญหาบัตรประชาชนหมดอายุจึงได้ประสานไปยังเทศบาลนครเชียงใหม่ใช้เวลาหนึ่งเดือนครับเจ้าหน้าที่มาทำบัตรประจำตัวประชาชนให้สามีซึ่งถือว่าเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างรวดเร็วทำให้หลังจากนี้ครับจะได้นำเงินที่ได้จากโครงการสวัสดิการของรัฐมาช่วยแบ่งเบาค่าใช้จ่ายให้แก่ครอบครัวครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเป็นบริการที่เชิงรุกถึงบ้าน
ครับ